เศรษฐกิจแบบนี้ควรลงทุนจริงไหมก็ควรนะคือมีคนบอกผมตลอดนะว่าเศรษฐกิจไม่ดีช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีคือผมโคตรไม่ชอบคำนี้เลยนะครับใครบอกเศรษฐกิจไม่ดีนี่ผมตีเลยนะครับเพราะอะไร ผมได้ยินคำนี้ ตั้งแต่ตอนผม10ขวบเศรษฐกิจไม่ดีเศรษฐกิจไม่ดีแต่ตอนเนี้ยผมอายุ27ละ17ปีเนี่ยมีคนพูดตลอดทางตั้งแต่ผมจำความได้ว่าช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดี คำถามถ้าเศรษฐกิจไม่ดีจริงทำไมคนรวยเกิดใหม่ตลอดเวลา เศรษฐกิจไม่ได้ไม่ดีครับแต่คุณแค่ไม่รู้ช่องทางทำเงิน คุณแค่ไม่ขยันนะคุณแค่ไม่ได้เปิดโอกาสให้ตัวเองอะครับเก็ตไหมครับแต่ก็มีคนกลุ่มนึงที่บอกว่าเศรษฐกิจไม่ดีคือนั่งพูดอยู่คำเดิมๆว่าเศรษฐกิจไม่ดีเศรษฐกิจไม่ดีเศรษฐกิจไม่ดีคือจริงๆไม่ใช่เว้ย คุณอาจจะอยู่ผิดที่ ผิดเครื่องมือผิดจังหวะหรือขาดความรู้บางอย่างที่ทำให้คุณเนี่ยไม่สามารถโกยเงินได้เท่าที่ควรฉะนั้นอย่าไปโทษเศรษฐกิจ เพราะเราทำอะไรมันไม่ได้คือผมไม่รู้นะว่าดีจริงหรือไม่ดีจริงแต่ผมรวยขึ้นทุกเดือน นี่คือสิ่งที่ผมพิสูจน์ได้ผมมีเงินเข้าทุกเดือน เยอะขึ้นทุกเดือนอันนี้คือผมพิสูจน์ได้ เศรษฐกิจไม่ดีแล้วไงเราควบคุมได้เหรอเราไปบอกรัฐบาลได้เหรอก็เขาให้เขาบริหารไปเราเลือกเขาแล้วใช่ไหมถึงแม้เราจะไม่ได้เลือกก็เถอะแต่เขาก็มานะ anything เนาะแต่ท้ายที่สุดเนี่ยตนเป็นที่พึ่งแห่งตนถูกไหมไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นครับมันมีคนหาเงินได้เสมอทุกคนเสมอ ผมเพิ่งรู้จักน้องปี2หาเงินได้เดือนละแสน โทษนะเด็กปี2หาเงินได้เดือนละแสนเศรษฐกิจไม่ดีจริงหรอฉะนั้นหยุดอ้างว่าเศรษฐกิจไม่ดีแล้วทำให้คุณจนลงหยุดอ้างว่าเศรษฐกิจไม่ดีแล้วทำให้คุณขายแย่ลงไม่ครับ เงินในโลกนี้มันมีอยู่มหาศาลเลยเงินมันแค่เปลี่ยนมือคุณเข้าใจปะ เงินน่ะมันแค่หมุนแล้วก็เปลี่ยนมือไปเรื่อยๆแต่ที่คุณรู้สึกว่าเงินน้อยอ่ะเงินมันไปอยู่ในมือคนอื่นไงคุณไม่มี skill ในการโกยเงินเข้ามาหาคุณไงโอเคไหมฉะนั้น มาเรียนเยอะๆนะครับแล้วคุณจะได้ skill ในการทำเงิน โอเคไหมครับคุณได้ skill คุณต้องเรียนก่อนนะการเรียนมันฟรีอยู่แล้วผมก็สอนฟรีถูกไหมในเรื่องการเทรดการลงทุน ก็มาเรียนนะครับแล้วคุณจะรู้ว่าจริงๆเงินมันหาง่ายนะครับ